สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คลิปนี้มารอบค่ำครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและจ่ายค่าจ้างลูกจ้างประจำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รายละเอียดดังนี้ครับ เดือนมกราคมนะครับ โอนเข้าบัญชีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกหก ครับ เดือนกุมภาพันธ์ หกหก วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนมีนาคม หกหก วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม หกหก วันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน หกหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนกรกฎาคม หกหก วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม หกหก วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน หกหก วันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบหก ครับ ข้อมูลนี้มาจากเพจกรมบัญชีกลาง ซึ่งโพสต์ลงทางเพจเมื่อ สอง ธันวาคม หกห้า เราจะแนบลิงก์เพจกรมบัญชีกลางดังกล่าวไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านเองอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ